วันนี้เรามีเมนูชิคเก้นพิซซ่ามาฝากกันค่ะ GOGI เติมเมนูเดิมๆให้กลายเป็นความอร่อยใหม่ วิธีทำ ใส่ไก่บดลงในภาชนะ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน พริกไทยป่น หอมใหญ่สับละเอียด และแป้งประกอบอาหารตรา GOGI คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นปั้นเป็นก้อนกลมก้อนละหนึ่งร้อยกรัม นำไก่ที่เตรียมไว้วางลงบนภาชนะสำหรับอบ ทาด้วยน้ำมันพืช กดให้แบน จัดทรงให้สวยงาม จากนั้นนำไปอบในหม้ออบลมร้อน อบจนกระทั่งสุก เตรียมไว้ ทาซอสพิซซ่าสำเร็จรูปลงบนไก่ที่เตรียมไว้ให้ทั่วทั้งชิ้น โรยหน้าด้วยมอสซาเรลล่าชีส นำเข้าอบจนชีสละลาย จัดใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูชิคเก้นพิซซ่า ทำง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะคะ กรอบอร่อยทันสมัยใช้ GOGI นะคะ